ปะทะกันครั้งแรกเรามีผู้บาดเจ็บเก้านายนะครับและหนึ่งในนั้นเราก็สูญเสียน้องพลทหารบุญธรรมศรีชูเป็นศพแรกไม่รู้อะไรในสมองผมคิดว่าอยากไปพาน้องกลับและผมก็ถอดเสื้อสนามออกไปในชุดครึ่งท่อนเพื่อความคล่องตัวและผมก็คืบคลานขึ้นไปคลานจนกระทั่งขึ้นมาเจอน้องนะครับในสภาพที่ไม่อยากจะบรรยายเลยครับผมก็เลยตัดสินใจรวบ ร่างน้องขึ้นคร่อมร่าง มือล็อกแขนขาล็อกขาแล้วกลิ้งตัว กลิ้งตัว แล้วตอนนั้นมันเกิดเสียงดังฝ่ายตรงข้ามเขาถึงรู้มันก็คงจะใกล้ประมาณสักสามสิบเมตรอะไรประมาณนี้ไม่เกินห้าสิบเมตรหรอกครับเพราะคนที่ขว้างระเบิดได้นะเป็นระเบิดจากจีนนะครับเป็นระเบิดสากกระเบือเพราะขว้างมามันดังแป๊ะเชือกของ ขว้างมามันดังแป๊ะแล้วมันข้ามผมไประเบิดกึ้ม กึ้มสองลูกผมก็พาน้องยิงกลิ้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 งลงไปจนไปถึงพรรคพวกที่เรารวมตัวกันอยู่ข้างล่างนะครับ